ทำไมพี่ต้องได้ของขวัญด้วย วันนี้ไม่ใช่วันเกิดพี่ซะหน่อย
ทำไมพี่ต้องได้ของขวัญทุกครั้งที่เป็นวันเกิดของคนอื่น
ไอเนี่ย ฉันก็ไม่อยากได้ ใครๆก็มีทั้งนั้น แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร
ฉันก็ไม่ได้อยากได้ แม่ซื้อให้พี่แต่พี่ไม่ชอบเพราะสีมันไม่สวย แม่ก็เลยเอามาฉัน
แล้วไอ้นั่น
ไอ้โน่น
ก็นี่เป็นของที่พี่ใช้แล้วทั้งนั้นอ่ะ
ทำไม ฉันต้องมาใช้ของเหลือเตจากพี่ด้วย เห็นได้ชัดๆว่าแม่ลำเอียง
อะไรก็พี่พี่พี่
เสพสักอย่าง เรียนก็เก่ง เล่นกีฬาก็เก่ง
ใครไปใครมา แม่ก็พูดถึงแต่พี่ให้เขาฟัง ฉันน่ะสะใจจริง
ที่แฟนพี่ทิ้งพี่ไปเพราะพี่มันจืดชืด
เหมือนอย่างที่พ่อพูดไว้ไม่มีผิด
พ่อบอกว่าเกียร์แกใช้พ่อสดชื่นมันยืนอยู่บนเนิน
ไม่เหมือนพี่ของแกนายคนนั้นอ่ะ
น่าเบื่อจะตาย
โอ๊ยสะใจจริงๆ